โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูอ่ะอย่างที่เรา ทราบมาแล้วเนาะ จากเส้นจำนวนเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากมันเนาะ เราต้องหาก่อนนะว่าจำนวนเต็มร้อยที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ระหว่าง จำนวนเต็มร้อยไหนนะคะ จำนวนเต็มร้อยไหนถ้าเลขโดดในหลักสิบอ่ะคราวนี้เราดูหลักสิบนะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะก็ให้ ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่านะคะแต่ถ้า มันเป็นห้าขึ้นไปเนาะห้า หก เจ็ด แปด เก้านะให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มันมากกว่าอันนี้ทบทวนเฉยๆนะคะ เราไปดูตัวอย่างกัน การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะจำได้ไหมสัญลักษณ์ตัวนี้มันคือสัญลักษณ์การประมาณใช่ไหมคะเขียนยังไงโค้งเนี่ยโค้งขยึกขยือสองอันเนี่ยเนาะอ่ะประมาณนี้ <laughs> ครูทำเลอะเทอะแล้ว เรามาดูนะถ้าไม่มีเส้นจำนวนนะคะเราจะใช้ข้อสรุปจากเมื่อกี้นี่แหละค่ะในการหา นี่เรามาดูแปดสิบหก แปดสิบหกอ่ะข้อที่หนึ่ง แปดสิบหกนะคะ หลักร้อยมีไหม หลักร้อยมันไม่มีนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันเป็นศูนย์นะคะมันเป็นศูนย์ เราก็มาดูว่าแปดสิบหกเนี่ยมันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยไหนนะคะคืออะไรเอ่ย ศูนย์กับ หนึ่งร้อยใช่ไหมคะต่อไปเราก็พิจารณาอะไรเอ่ย หลักสิบนะหลักสิบตรงนี้คือแปดนะคะแปดมันมากกว่าห้าฉะนั้นเราเลยประมาณให้มันเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่ามากกว่าซึ่งก็คือหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อย อ่าได้คำตอบแล้วเนี่ย <laughs> ต่อไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะ ก็อยู่ระหว่างอะไรเอ่ย หนึ่งร้อยกับ สองร้อยนะคะต่อไปเราก็ดูเหมือนเดิมค่ะดูหลักสิบคราวนี้เต็มร้อยดูหลักสิบนะคะหลักสิบคือเลขสี่ สี่มันน้อยกว่าห้าฉะนั้นให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่า น้อยกว่านั่นเองค่ะ ตอบอ่าได้คำตอบแล้วเนาะก็คือหนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะหนึ่งร้อยเหมือนข้อหนึ่งเลย ต่อไปข้อที่สาม สองร้อยสามสิบห้านะคะเอ่อ อยู่ระหว่างอะไร สองร้อยกับ สามร้อยใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะดูที่หลักสิบคือเลขสามใช่ไหมเลขโดดสามอยู่ในหลักสิบ สามมันน้อยกว่าห้าฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ประมาณให้เป็นจำนวนเต็ม ร้อยที่มีค่าน้อยกว่านะคะซึ่งก็คือสองร้อยนั่นเอง ข้อสี่ หกพันสามร้อยสี่สิบแปด นะคะ หกพันสามร้อยสี่สิบแปด ไม่ใช่อยู่ระหว่าง หกพัน กับ เจ็ดพัน นะ อันนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องเอ่อให้มันละเอียดกว่านี้เนาะ เพราะว่า เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย หกพันสามร้อย กับ หกพันสี่ร้อย นะคะ เอามาดู เลขโดดในหลักสิบคือเลข สี่ นะคะ ฉะนั้น ก็ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบที่มีค่าน้อยกว่าก็คือ หกพันสามร้อย นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เก้า เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อ่า เต็มร้อยอะไรเอ่ย คืออะไรคะ อยู่ระหว่าง เก้าพันเก้าร้อย กับอะไร หนึ่งหมื่นนะคะ หนึ่งหมื่น ต่อไป เราก็มาดูเหมือนเดิมนะคะ หลักสิบ อ่า หลักสิบก็คือเลขหกนะคะ เลขหก หกมันมากกว่าห้าใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ประมาณให้เป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่ามากกว่านั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่น ข้อที่หก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่า มาดูกัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่ระหว่างเต็มร้อยไหนเอ่ย ห้าร้อยกับ หกร้อย ใช่ไหมคะ ห้าร้อยกับหกร้อย เหมือนเดิมค่ะ ดูหลัก สิบ นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ หลักสิบเป็นเลขเจ็ด มันมากกว่าห้า ฉะนั้นเราเลยประมาณให้เป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่ามากกว่านะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกร้อย นั่นเองค่ะ ต่อไป ทีนี้ ครูจะกำหนดค่าประมาณมานะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยหาจำนวนมาใส่ หาจำนวนที่มีค่าประมาณตามที่กำหนด อ้าว ข้อที่หนึ่งค่าประมาณเป็นสามร้อย อะไรที่มีค่าประมาณเป็นสามร้อยนะคะ ถ้าลอง พิจารณาดูนะคะ จำนวนที่มีค่าประมาณเป็นสามร้อยจะมีทั้งจำนวนที่มันน้อยกว่าสามร้อยและ มากกว่าสามร้อยนะคะ ฉะนั้นมันก็ไล่ลงไปเป็นอะไรเอ่ย สามร้อยก็มีอะไร สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อย เจ็ดสิบ ไปเรื่อยๆจนถึงอะไร สองร้อย ห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบ อันนี้คือ ต่ำสุดนะคะ ที่มีค่าประมาณเป็น สามร้อย ฉะนั้น จาก สองร้อยห้าสิบ มาจนถึง สามร้อย เนี่ย นักเรียนสามารถใส่อะไรลงไปก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเอ่ย สองร้อยห้าสิบเก้า ได้ไหม ได้นะ สองร้อย เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ใช่ไหม หรือจะเป็นอะไร เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบหก อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้มันก็ยังมีอีกนะคะ ก็คือจำนวนที่มีค่าประมาณเป็น สามร้อย แต่มีค่ามากกว่า สามร้อย ก็เริ่มจากอะไร สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ สามร้อย ไปจนถึงอะไรเอ่ย สามร้อยสี่สิบ แล้วก็ยังมีต่อไปเลย จนถึง สามร้อยสี่สิบเก้า นะคะ นักเรียนจะใส่จำนวนอะไรก็ได้นะ ข้อนี้แบบเออมีคำตอบเป็นล้านแปดนะ จะเป็นอะไร สามร้อยเอ็ด ยังได้เลย สามร้อยยี่สิบห้า ก็ยังมีค่าประมาณเป็น สามร้อย สามร้อยสี่สิบสาม อย่างนี้ก็ได้นะคะ คำตอบเยอะมากนะ ต่อไปข้อสองค่าประมาณเป็น เก้าร้อย เหมือนเดิม เก้าร้อย ก็ จะมีจำนวนที่มัน น้อยกว่า เก้าร้อย และมากกว่า เก้าร้อย นะคะ ให้คิดง่ายๆว่า จำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ย หลักสิบจะต้องเป็น อ๋อขออภัย มันต้องเป็นแปดนะ หลักสิบจะต้องเป็น สี่นะ น้อยสุดคือสี่นะคะ อ้อขออภัย เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> หลักสิบจะต้องเป็นห้าค่ะ ขอโทษที อ่ะ เริ่มจาก แปดร้อยห้าสิบ มาเลย นักเรียนจะใส่อะไรก็ได้นะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด แปดร้อยเก้าสิบหก แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่า อะไรก็ว่ากันไปนะคะ จำนวนที่มีค่ามากกว่าก็ หลักสิบนะคะ เก้าร้อย พอ เก้าร้อย ขึ้นไปเนี่ย หลักสิบจะต้องเป็นสี่ฮะ สี่สิบเก้า นะ อ่ะ ประมาณนี้ ฉะนั้นนักเรียนจะตอบอะไรก็ได้นะ ที่จาก แปดร้อยห้าสิบ ไปจนถึง เก้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ จะเลือกตอบไงก็ได้อะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด เก้าร้อยสามสิบแปด อย่างนี้ก็ได้อะ เก้าร้อยเจ็ด อย่างนี้ เอาประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่าประมาณเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิม หนึ่งพันห้าร้อย ก็ให้ดูหลักร้อยเป็น เป็นหลักนะคะ น้อยสุดคืออะไร ต้องเป็นอะไร หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ มากสุดก็คืออะไรเอ่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ นักเรียนสามารถตอบอะไรก็ได้นะ ตอบอะไรก็ได้ จะเป็นอะไรล่ะ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย ขออภัย <laughs> หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อย่างนี้ก็ได้นะ อ้อ ไม่ใช่สิ ผิดอีกแล้วครูนี่นะ นี่ต้องเป็นอะไรเอ่ย ขอโทษด้วยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เออ ถูกแล้ว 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 หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ จะเป็นอะไรเอ่ย มีอาการงงนิดนึง <laughs> หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราดูที่หลักสิบนะ ข้อ เอ่อ เต็มร้อยเราจะพิจารณาหลักสิบนะ พอมีหลักพันขึ้นมาครูยังงงเลยนะนี่นะ อะไรอีกล่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด เออ ได้ได้ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อ่า ประมาณนี้นะคะ ตัวเลขมีล้านแปด ค่าประมาณเป็นจำนวน เอ่อ มีค่าประมาณเป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะ วงกลมให้มันนิดนึง สี่พันเจ็ดร้อย ไล่เหมือนเดิมนะ คราวนี้สัญญาว่าจะพยายามไม่งงเอง <laughs> สี่พันเจ็ดร้อย อ่า น้อยสุดต้องเป็นอะไรเอ่ย สี่พันหกร้อยห้าสิบ นะ มากสุดต้องเป็นอะไร สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะ ประมาณนี้นะ ฉะนั้นนักเรียนจะเลือกอะไรก็ได้มาตอบนะ ที่อยู่ระหว่าง สี่พันหกร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเอ่ย สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า เออ สี่พันหกร้อย เท่าไหร่เอ่ย แปดสิบสี่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมีหลายคำตอบเลยนะคะ โอเค ครูก็ขอแสดงตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกลงในสมุดนะคะ